ข่าวเนาะทางอานา เว้านิวเพิ่นเว้าเกี่ยวกับแม่เนาะ
เออ
เป็นอะไรบ่นิว
ก็ ฮู้เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
บัดนี้ก็ยังพยายามติดต่ออยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าบัดนี้อ่าทักไปแล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้อ่านพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่เพิ่น
อืม
ถ้าว่า บ่น้องใบเตยถ้าว่า แม่เจ้าย่างโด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 มานี่เจ้าสิฮู้อยู่บ่ลึงอยู่บ่
อื้อบ่รู้
จื้อหน้าอยู่บ่ อืมเจ้าห่างกับแม่เจ้ามานี่จักปีแล้ว
แต่เรายังน้อย
แต่ออกวิทย์เด้
โตพ่อพี่น้องเอ้ยอ๋อพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ
แม่นบ่ล่ะเนาะ คือ
โดย
คือน้องใบเตยคักแท้อีหล่ะ
อ่ะพ่อแม่พี่น้องให้กลับทักทายสบายดีเนาะพบพ่อกับสองสามมุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้อยู่วันน้องใบเตยคือเก่าฝนกระตกอ้าโอกมาเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สวย
ผมมาพ่อกับบ่าวนิวเพิ่นสบายดี
เฮ็ดหยังอยู่เฮือนน่ะ
โอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ย
เด้อทางบ่าวนิว สบายดีเด้อทางสาวนวลเนาะ
แปลงจักให้แม่แปลงจักปั่นขนมพี่น้องเอ้ย
หึ อื
<laughs> ฮัดได้
ม
อืม
แล้ว
ปั่น
ค้าขายบ่อยู่เฮือนก็ได้
โดยทอดขนม
ปั่นขนม ปั่นขนมยังน่ะ
ขนมแป้งแบบ ขนมปังนั่นนี่นะ
อ
โอ้
แบบโลนอกโลืนัท
ม
มาเลยได้มาเลยได้นี่
ป่ะๆ
มันเลย
ป้า
ดีๆๆๆ
ชวนๆนะ
เตอป้าเนาะโอกโอกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าบ่เนี่ย อืมโอ้
ไปดิอยู่เฮือนน้องบ่ได้มา เตย
โอ้สบายดีเด้อทั้งน้องใบเตยเด้อ
สบายดี
โอ้ยป้า เตอ มาแล้วบัดนี่
เออไอ้นิว
ฮะ
ได้ยินว่าเจ้า รถจะไปตำหัวแม่นบ่
มือได้
ได้ยิน
ป่ะๆขึ้นไปลมนำน้องพู้นป่ะ
ไป หาขึ้นส้นผลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี่ ผลโอกมาแล้วป้าเด้อ ให้ผลซาวเพิ่นน่ะ
จ้ามา
เรียบร้อย
อืม
แล้วมาแล้ว
มาแหงแท้เนี่ยโอกมานี่
นั่งลงนี่ล่ะนั่งลง
เออ
อืม
หลายเลยคนแบบ
เออเนาะโอ้ย
มีศาสตร์อยู่ศาสตร์นี่เนาะ
จังถามเอานิ้วไม้ดีเด้อนี่จะโดนเด้
อื ม
คนสำคัญเนาะ
เออคนสำคัญน่ะนี่เนาะ โอ้พอจังถามหาแต่เบานิ้วนี่
ถ้าบ่มาก็บ่ได้ผู้ให้ดิ นะ
ถ้าเบานิ้วบ่มาก็บ่ปูให้นี่อ๋อน้องใบเตยนี่เนาะ
ตกฝนตก
อืม
เอามานั่งแม่ล่ะ
เออ
นั่งมันก็ได้
นั่งลง
อืม
เอา
นั่งลง
ได้เอานั่งนี่ก็ได้เอาเอา
นั่ง
อู้คือโอ้ได้ยินดอกเสียงก็
ฮักลงใช่เนาะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็คือว่าได้ยินข่าวเนาะทางอานา เว้านิวเพิ่นเว้าเกี่ยวกับแม่เนาะ
เออ
เป็นอะไรบ่นิว
ก็ ฮู้เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้ก็ยังพยายามติดต่ออยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้
อืม
แต่ว่าบัดนี้อ่าทักไปแล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้อ่านพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่เพิ่น
อืม
ถ้าว่า บ่น้องใบเตยถ้าว่า แม่เจ้าย่างโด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 มานี่เจ้าสิรู้อยู่บ่ลึงอยู่บ่
อื้อบ่รู้
จื้อหน้าอยู่บ่อืมเจ้าห่างกับแม่เจ้ามานี่จักปีแล้ว
แต่เรายังน้อย
แต่ออกวิทย์เด้แม่นบ่ล่ะสามีเฒ่านะเว้ามื้อน่ะเนาะถือว่าบ่ได้เห็นหน้าแม่เลยนะแต่เกิดมาว่าซั่นซะเนาะ
อื ม อื ม
อ้าโต
โดยครับพี่น้องเอ้ยบัดบัดนิ้วไปเบิ่งอ่ารูปแม่เพิ่นก็คล้ายกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคล้ายอยู่
หน้าตาคือกันเลยแม่นบ่
อืมคือคือ
อยากเห็นบ่อีล่ะ
อยากเห็นอยู่บ่อยากหยังอยู่บ่เห็นนี่จื้อบ่เห็นนี่แบบคุ้นๆแหน่บ่
ฮะ อยากเห็นอยู่บ่ เอา
ๆบ่จื่อ
แบบบ่เคยเห็นเนาะ
บ่เคยเห็นสิไปคุ้น
บ่ยัน ยันว่าแบบแม่อันลางเทื่อมา
อืม อืม
คือกันแท้เด้เนาะว่าแนว
คือ
คือแมว
นั้นแนวนี้
แม่บ่
แท้สิ
อ่าเบิ่ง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 
อยากเห็นอยู่บ่ถามน้องก่อน
อยากเห็นอยู่บ่
อยากเห็นอยู่บ่ไอ้นิวสิพาไปเบิ่ง
อยากเห็นอยู่
อยากเห็นอยู่ถ้าเห็นเพิ่นแล้วสิเฮ็ดจั่งใดฮะโหลดกอดดูแล้วเนาะ
โดดหอมแก้มเลยเนาะ
เอาจั่งใดก็พอได้เป็นบุญตาน้องเพิ่นเนาะถือว่าเจ้าก็มีรูปมีรอยเพิ่นบ่
อ่า มีอยู่
อื
เนาะ
มอืมๆๆ
พอได้พอพอมีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่นิ้วก็เพื่อสิหามาได้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
มัดเด้
โอ้เจ้าเอามาแต่ไสซะอันนี้
อ่าเอามาจากเพจแม่เพิ่นเองแหละพี่น้องเอ้ย
อืมบังเอิญเนาะเจอด้วยอ่าความบังเอิญนะทางแบบนี้ก็ได้
อ่า โดย เออ
อ่าสงสัยแม่กับลูกใกล้สิพ้อกันได้ละ
ก็
ไก่จ่อเข้ามาแล้วเนาะ
บ่บ่ก็ก็ก็มีอันอ่าทางพี่น้องเพิ่นอ่าอ่ามีเพจน้องอ่านแม่น้องใบเตยอยู่ว่ะ
อา อืม
คนใกล้นี่แหละพี่น้องเอ้ยคนแถวคุ้มสี่คุ้มห้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เบิ่งคลิปบ่นิวก็โอ้ว่าเพิ่นอ่าไงพี่น้องห่างๆบ่หรือว่าแนวใดเนาะบัดนี้ก็ยังบ่ได้ถามนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม อือๆๆๆ
อ่า
ถือว่าเพิ่นอาจสิรู้จักกันหั้นแหละเนาะ
โดยโดย
อืม
เพิ่นอาจจะรู้อยู่เนาะ
โดยอาจั่งใดอีหล่ะพร้อมแล้วบ่อ้ายมีรูปแม่มาให้เบิ่งเด้มื้อนี้
แนวเซอร์ไพรส์เด้เนาะ ข่าวดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เออข่าวดีได้ล่ะเอ้ยถือว่าเป็นบุญตาเราได้นี่
อ่า
ที่ว่าเกิดมาบ่เคยเห็นแม่เลยเนาะ
เออ
อืม
อืมถือว่าบ่เห็นหน้าตัวจริงก็ยังดีว่าได้เห็นหน้าเนาะ
แม่
เออพร้อมแล้วบ่อีหล่ะพร้อมแล้วเนาะ
พ่อเราเอาให้ได้นี่
ให้เลยยักเนาะพี่น้องเนาะ
เอ
เอ้อ
อ่า
ยเออ
ให้เลยยักเออ
เอาเบิ่งบ่ดีล่ะ
เอา หนึ่งสองสามให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาหนึ่งสองสาม ป๊าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช้เบิ่งวัน อ๋อพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ
คือ
โดย
คือน้องใบเตยคักแท้อีหล่ะอันนี้บ่พูนอืม
แก่นเลยเนาะ
คือคือคักอยู่เนาะ
กอดแมวตัวน้อยหนึ่งอันนี้
คือคักแน่อีหลีพ่อแม่พี่น้องเลย
วับ เออน้ำตากล้ามหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นจั่ง
เนาะ
ดับแล้ว
ใดล่ะ
เออ
ฮะ
หึ
ดับแล้ว
เอาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> น้องบ่เห็นจ้ำเผา
เออ
ก็จังมือคือ
นี้ก็ได้
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
อยู่เนาะ
เอาเบิ่งเบิ่งอีล่ะ
เออ คือบ่ คือตัวเองอยู่บ่
บ่สิ
บ่จื้อ
คือบ่คือบ่เจ้าน่ะจะมาอยู่บ่
อื
อยาก
ม
บ่ถามว่าคือเด้
อายุเพิ่นนี่ประมาณอยู่
ค่ายเด้อเนาะ
สามสี่สิบแล้วเนาะ
นี่แหละพี่น้องมีสองหู
อื
โอ
มเพิ่น้ทำงานเนาะ
โดยๆ เพิ่นว่านี้
เออ
โอ
โอ้้ประมาณอยู่สามสิบปลายเนาะ
โดยโดยประมาณนี้แหละ
คนนี่ ประมาณสามสิบปลาย
เออ
คือกันเป๊ะเลย
แม่นโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้าโต
อืม
หรือว่า
เป็นจั่งใดอีล่ะ หึ
หม้อจ่อเข้ามาแล้วบัดนี้
เริ่มแล้วความพันเริ่มเป็นจริงแล้ว
แบบว่าธรรมดานะน้องก็แบบว่าบ่เคยเห็นแต่น้อยเนาะ
กับบุคคลบ่เคยอยู่นำกันมันก็อยาก
อืม
แม่นแม่น
อืมคือแบบว่า
ความผูกพันมันก็
มันบ่อยากมีเนาะ
อ่าแม่นแม่น
<laughs>
ก็ธรรมดาเนาะ
อ่า
แต่กับน้องนี่ก็สิอยากเห็นอยู่บ่แม่นี่เหรอ แต่เทื่อเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่เด้ซะอีล่ะ <laughs> เอาอีกแล้ว
เนาะ
ซึ้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคือแบบว่าเพิ่นมีความคิดและซึ้งนะคนผู้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออแบบคนแบบ บ่มีอ่า บ่ได้รับความอบอุ่นอบอุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แล้วก็ได้เห็นได้นั่นนี่ก็คิดแล้วบัดนี้แล้วก็อยากซึ้งพี่น้องเอ้ย
จากพ่อแม่เนาะ
อื
เนาะ อ่า
มอืม ถือว่าเพิ่นทำงานอยู่ไสก็บ่ฮู้อันนี้เนาะ
ประมาณนั้น แม่นแม่นยังบ่ฮู้
อืมยังบ่ฮู้ข่าวคราวเพิ่น
หากตามบัดนี้เบิ่งที่เพิ่นโพสต์ลงน่ะเพิ่นเว้าภาษาไทยก็อาจจะอยู่ไทยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื
อืม
มอืมอืมอืม
งานประมาณนี้
อยู่ดนเลยเนาะ
โดย
ถ้าว่าอยู่ไทยก็ถือว่าบ่ได้ไกลกันแน่กับน้องอันใบเตยนี่เนาะ
โดย
ถ้าอยู่ประเทศนอกยังว่าไกลอะนะ
<laughs>
<laughs>
เออ
คำฮู้บ่นี่ น้องใบเตยคิดอยากไปนำเพิ่นอยู่บ่ถ้าเพิ่นมาเอานี่
ยังบ่ฮู้หยังเลยนะน้องบอกบ่ถูกตอนนี้
อืมยังสตันอยู่พี่น้องเอ้ย
มันตาเกิ้มหัวแล้วสิให้เด้เนาะนี่
เออ ตาย อืมแบบนี้
อืม เอาก็ถือว่าเนาะได้ข่าวดีเข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วน้องใบเตย
แม่น
เออ
บัดนี้ อ่าได้ยินข่าวแม่เลย ถ้าเพิ่นติดต่อมาก็โอ้ยแฮ่งดีแล้วเนาะเว้าแนว
โดย
อืม
แม่นอันนั้นแน่เนาะ
บัดนี้ก็พยายามดูอยากให้เพิ่นตอบอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้เพิ่นยังบ่ตอบ
จักมื้อแล้วอันเจ้าแชตหาเพิ่นนี่
นะ มื้อวานนี้
อื
สดๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
มอืมๆ
้
อ่า
แต่ว่าเจ้าต้องพัวพันกับอันคนที่เพิ่นส่งมาให้เจ้า
แม่นแม่น
ว่าเพิ่นพัวพันกันบ่แชตหากันบ่ถ้าเจ้าอันเพิ่นบ่ตอบเจ้าก็แชตไปหาเพิ่น
แม่น
อืม
อ่าเพิ่นอาจสิรับเจ้าเป็นเพื่อน
เออ
อืม
ยังพยายามอยู่หลาย
นี่
แต่เราแชตบ่ได้กลุ่มโทรเลยเรานี่
ทาง
หือ
โทรก็โทรบ่ได้
โทร
โทรเพิ่น
เพิ่นเพิ่นยังบ่รับ
บ่ได้เด้ออีหล่ะ
ยังบ่เป็นเพื่อนเด้เนาะ
แม่นถ้าเพิ่นบ่รับเป็นเพื่อนเราน่ะยาก
<laughs> เออ เพราะว่าตอนนี้ช่วงช่วงนี้น่ะ
คันผู้ใดบ่ถูกใจเราบล็อกถิ้มเลย
แม่
โอ
อืม
้
เราบล็อกมานี่สามคนสี่คนแล้ว
บ่พี่อ่า
อื
เดี๋ยวเดี๋ยว
ม
อ่าเพราะว่าแม่น้องใบเตยนี่พี่น้องเอ้ยมันส่งคำขอบ่ได้เพิ่นเฮ็ดให้ติดตามนะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ เลยบัดนี้ก็ยังส่งคำขอเป็นเพื่อนบ่ได้
โอ้
แต่ว่าแชตได้อยู่
โอ้โอ้
โดย คะแนนว่าบ่ได้ส่งคำขอแชตไปมันก็อยากเข้าอยู่คลังหมดพี่น้องเอ้ยเนาะ Messenger
อื ม
มันสิบ่เด้งขึ้นให้
แม่นแม่น แม่นมันสิบ่เตือนเลย
ถ้า โดยถ้าว่าอ่าอิหยังเกาะพงลิขิตบ่หรือหยัง
แม่น
อ่าที่ที่ให้เพิ่นมาเห็นก็เป็นบุญของน้องใบเตยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เออที่คือเพิ่นลงเข้าไปเบิ่งไปหยังก็ได้นะเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็เว้าบ่อยากเป็นแน่เนาะ
<laughs> ก็ประมาณนั้นล่ะผมได้คิดหั้นล่ะเนาะ
ถ้าคือได้เห็นหน้าตากันก็แม่นมีบุญวาสนาเนาะ
โดย
อ่าอีกบ่โดนบ่นานเนาะถ้าว่าแม่ยังเห็นคลิปนี้ก็คือเว้าหั้นแหละอยากให้ติดต่อมาหาทางน้องใบเตย
ว่าเนาะ
ไวๆเนาะบ่ได้ฮู้ข่าวนี่นั่นเนาะอีดะเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
ได้โทรได้เว้ากันก็ดีใจแล้วเนาะคนบ่เคยเห็นกันบ่เคยอ่าอันนั้นกันจักเทื่ออืม
แม่นแม่นแม่น แต่เกิดว่าซั่นซะ
โดย
อืม
บ่าวนิวสิไปเวียกนะว่าวันนี้
เอ้อว่าสิออกแล้ว
อ๋อโดยซะเนาะ
เออคือว่า
โดย
อ่ะบ่รบกวนทาง
เนี่ยเราก็คาเวียกเนาะ
โดย
บ่าวนิวเพิ่นเนาะเพราะว่าทางเพิ่นไปเวียกไป
แม่น
เพราะว่ามื้อนี้ก็สิเตรียมอ่าสิเขี่ยวไปแล้วก็เขี่ยวมาเพราะว่าเป็นวันเกิดแน่
งานเนาะ
แม่น
มื้อ
โอ
ลูกชายผู้เดียว้บ่นี่
โดยลูกชายเดียวลูกชายหล้า
โอ้ยจังพอ
โอ้ทางเพิ่นนี่บ่
อืม
โดย
อื
ลูกชายเดียว
ม โดยโดย
อืมๆเอาซะ
อ่า
ทางข้อยก็ได้ยินข่าวเรื่องแม่น้องใบเตยก็ดีใจแล้ว
ดีใจนำแต่บัดนี้เนาะ
โดย
เนาะ
วันเกิดไผนิว
โดย
วันเกิดอ้ายนี่แหละ
เอา
อืม
Happy Birthday ให้อ้ายแหม
อ้าวไว้เอาหน่อยแม่
ไปห้องมึงดู
เป็นอยู่บ่
ไป ช็อตหนึ่งไป
มีแต่อวยพรให้เจ้าอยู่ดีมีแรง
อะ
เอาโอ้ยโอ้ยพร
มั่นยืนเด้อ
เอาเว้าดีๆเว้าดีๆนั่งดีๆเว้า
จะดีเอา เว้าดีนุบนุบนุบมือ
นบพร้อมติ
ดีๆอ่ะนบนำแหน่เอา
นุบมือ
อ่า
ดีๆเอา
ดีๆดะดีๆ
มีแต่สิอวยพรให้อ้ายนิวให้อยู่ดีมีแรงให้มั่นให้ยืน
อ่ะ
ให้ร่ำให้รวยเด้อสา
สาธุ
สา
ยอดวิวเด้ซะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะยอดวิวัให้อ้ายแหน่
ป งๆกว่า
ยอดวิว
<laughs>
สา
ปังๆเงินในหลายใช่ไหม
เออ
เออ
นะ
เออพี่น้องเอ้ย
ให้ยอดวิว ปังๆเนาะให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเดิม
อืม
เนาะ
ว่าซั่นแหละว่า
หยุดพาเราไปร้านแหน่เด้อมื้อนี้
เอ้า
หานซะอีก
ฮ้านยังอีกบัด
มีแนวเซอร์ไพรส์อ้ายนิวมื้อนี้
โอ
อิหยังอีก
ง่า
้
โอ้ยบ่
บ่บ่มี
ย
บ่บ่
เซอร์ไพรส์นะมื้อนี้หา
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
บ่นะ
อืม
อ่า
น้ำใจ
อ่าอีกแล้วบัดนี้น้ำใจอย่างนี้แหละ
<laughs> เอาเอามาโลดแล้วตอนนี้นะ
เออ
อยู่ร้าน
เอามาตอนนี้ก็ได้เออ
อยู่ห้านบ่เลย
อยู่ฮ้านพู
อืม
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
เนาะ
บ่เพิ่น
เออ
เออ
ละมือ
เออ
เก็บไว้ก่อนอืม
เอา
อืม
จั่งใดก็คือว่าได้ให้มีความสุขเนาะในวันเกิดเท่านี้พี่น้องเอ้ย
เออสาธุ
ทางเบานิวก็ได้
เนาะ
เฮงๆปังๆ
เออ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือน
บาดนี้ยอดวิวขึ้น หลายๆ
เดือนหกให้สิจื่อไว้ก่อน
ให้สิจื้อไว้ก่อน
อืม
เออ
เนาะถือว่าคนสำคัญเด้เนี่ยเนาะ
เออ
เนาะ
<laughs> หักแพงกันได้กับไอ้นิวนี่
เอ้า เจ้าเบิ่งไงศาสตร์นี่
เพราะว่าหน้าตาชุมเจ้าก็คือกันได้เนาะถ้า
เจ้ามาจังมื้อยังบ่ได้บู
ฮะ
ว่าเป็นพี่เป็นน้องก็อยากใกล้เคียงกันได้
โดย
อืมเบานิวกับน้อง
มีหยังก็หักแพงกันไว้เนาะ
ใบเตยเอ่อหักแพงกัน
หักแพงกันไว้ใครกูสั่งกันได้เพิ่น
เออ
แม่นแม่น
โดยโดย
อืม
นะจังใดก็ขอบใจทั้งเบานิวเด้
โดยขอบใจ
โดยบ่
อเนาะ
หลายๆเนาะ
เป็นหยังเนาะ
อ่าที่
ให้ทางบ่นี้เพิ่นก็
โดย
โอ้ลมนำพ่อพี่น้องเอ้ย
เดินทางปลอดภัยเนาะ
โดย
อ่าจังใดทั้งเพิ่นก็สิไปเวียกไปงาน
อืม
โดย
โดย
แล้วเจ้าจันจะมาแล้วขี่รถเข้ามา
ทหารหัดกลง อืม
สาวนู้น
<laughs> โย้ยเนาะกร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 ะ
อันนี้เปิดคลิปด้วย
บ่อย่างเด้บัดนี้ บ่แม่นก็จอน้องให้น้องอยู่นิ่มๆก็ว่า
เออ
กระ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 กว่าจะ เอฟ ซี สิฮู้เรื่องอยู่บ่เนาะ
ตอนเฮาตะติงเฮาคัน
เออ บ่อืมอาจจะว่ายุงบ่จักอีหล่าหึ
อืมยุงนี่ นอนกลางมุ้งเลยบ่
ยุงกินแขนบ่
กลางมุ้งบ่อีหลานนอนนะ
พ่อให้แล้วซะนะพอกระดึกกระดักกระดึกกระดักหั่นน่ะหึ
ตอนเฮาจะตีงหายุงมันมา
ติง
ตอนเฮาตีงหายุงยุงหลายโพด
ถ้าเฮาติงเนี่ยยุง หรือว่าถ้าเฮาบ่ติงเนี่ยยุง <laughs> เว้าผิดอีกแล้วเจ้านี่ <laughs> เออเอาเป็นจั่งใดอีหล่าความรู้สึกเอ้าเอื้อยถามจากใจได้ยินข่าวว่าทางไอ้นิวติดต่อแบบว่าเห็นเฟซเห็น ไลน์ ทางแม่แล้วนะ หึ
ดีใจ
ดีใจ อืม ความรู้สึกเจ้าก็แบบว่า อยากเห็นหน้าแม่อยู่บ่แบบว่าเพิ่นมาต่อหน้าเลยนี่
แบบมาแบบเซอร์ไพรส์แบบจ้าเอสิอะไรนี่นะ
อยากเห็นอยู่
อยากเห็นอยู่อืม
เจ้าสิโดดกอดบ่ อืม คือเราบ่ติไปเด้เนาะ
อืม
โดดกอดบึบเลยเนาะเนาะเนาะ
สิซื้อหยังก็บ่บอกดอกสิเซอร์ไพรส์ไอ้นิวมื้อนี้
อืม ขึ้นได้อยู่บ่
โอ้ หมดวันนี้
แล้วก็ลง
เด้ตอนน่ะก็คาอยู่นี่นี่ รถไอ้นิวฮะ
อืม อยู่ไส
เอาเด้เป็นหอยอยู่ฮะ
อืมฝนตกเด้ ฝนตกมันอยากอันนั้นเนาะ
เรามามือเดียวคาเลยเหรอ
อืม
ฝนตกแล้วมันอยากอันนั้น
ฝนตกมันอยากอันนั้นเนาะน้องใบเตยเนาะ เฮ้ย ข้าจักอันน่ะ
ได้เด้รถบ่นิวนี่คือสิไปบ่ได้เด้บาด
แล้วสมมุติเขาจอดอยู่เทิงหาได้ได้
คือถอยหน้าถอยหลังอยู่บาด สิให้ใบเตยอันไปซุกก้นแด้บาดนี่
ไปซุกไว้น้องใบเตย
เป็นอะไร
เจ้าเอารถจะไปข้างหน้า
โอ้ไปไปเอารถให้เราซะบาดนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเคละ เอาน้องใบเตย
บ่ได้ดอก
ถนนบ่หลายคน
จังไรบัดนี้ ไปไปลงไปซอยไป
เอา
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่บ่อื
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ม เบิ่งพี่น้องเลยเบิ่ง เดือดทางบ่อนิ้วเพิ่นค่า โอ้ยนะ ขาย น้องใบเตยลงไปสุกแม่เจ้า
เอ้า
อ่าบ่ได้ขึ้นได้ขอไปไปไป ลงสุกเนาะ
น้องชิดไปเอิ้นเฮือนตัวนึง ป้าเกิบ
เอิ้นไผล่ะ
เออเขาละ
เฮ้ย
หาคนมาสุกดิ
ไปไปเอิ้นเขามาถูกไป
เอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำ
โอ้ โอ้ยเนาะ
เฮ็ดได้ไรบ่ โอ้ยข่อยบ่มีแฮงซำเด้อ
โอ้ย มันนั่นเนาะ คือว่าแหละมันที่พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าฝนหาก็ตกใหม่เนาะ
โดย
แต่ บุญแต่ข่อยบ่ลงมานี่เนาะ
ตักตะกี้ก็ลงดูอยู่มันก็บ่เป็นหยัง
มันนั่นเด้มันมัน
ไปอยู่รถให้แน่รถค่ะ
มันหัวหญ้าเนาะอย่างเงี้ย อืม
เอ้า
ฝนหาก็ตกหญ้ามันก็นี่
พัดอยู่เฮือนบ่
โอ้
พัด
โอ้ยพี่น้องเลย รถคา สั่งแห้งๆบ่ได้ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เนาะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้แล้วปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยเรียบร้อยเนาะ อ่า
เก่งเก่ง
เกือบ
โอ้จำกันท่าเนาะ
มันนั่นลื่นเนาะ โอเคโอเคโดยสบายดี อ่าน้องใบเตยกำลังไปหาคนมาชุก
คนกันจักไปใช้เบิด
ฮะ คนบ่อยู่
เพื่อน
พักผ่อนนะบ่
อืม
ไปบ้านนี้เอา
คนกับบ่อยู่ซ้ำเนาะ บุญแต่ขึ้นก่อน
เอ๊ะ
เราจะไปหาคนมาชุกน้องใบเตยวะ
ได้ทีเรียบร้อย
ทางมันอยากเปื้อน
อืมทางมันเปื่อนมันอย่างนั้นเนาะ
ส่งเตรียมมาสิชุกรถให้อ้ายบ่
แม่นถ้าชนได้เราได้แล้วก็อย่าแล้ว
โอ้ย
แล้วก็ยา
เปื้อน
ตอนชุก
เมื่อกี้นี้ก็ว่าสิถามความรู้สึกน้องเพิ่นไปอวยไปหาทางรถเบานี้วัดค่ายขี้ตุ้ม
รถคาขี้ตมยมเนาะ
เนาะเอาปลอดภัยพี่น้องเอ้ย อ่ะก็มาถามทางน้องเพิ่นต่อเนาะ อ่ะเมื่อเห็นแม่แล้วทางน้องสิเว้าหยังกับแม่
อยากว่าให้เรากลับมาเฮือนคือเก่า
เอาอีหล่าอันผากถึงหรือว่าถ้าแม่เบิ่งคลิปนี้อยู่ให้เจ้าผากถึงที่ว่า ว่าแม่คิดอะไรคิดฮอดลูกอยู่บ่
บ่กล้าเว้า
ว่าเบิ่งถ้าว่าแม่เห็นคลิปนี้ถ้าว่าเห็นแล้วก็ให้ติดต่อมาหาลูก ลูกคิดฮอดลูกอยากเห็นหน้าเห็นตาก็ว่าไป
หรือว่าลูกคิดฮอดแม่
แต่ว่าก็แม่
หน้าตาก็คล้ายกันเลยเนาะ
คือกันเป๊ะเลย
เลย แต่คือว่าแม่น้องใบเตยเบิ่งคลิปนี้กันเนาะ
อยากให้ติดต่อเนาะติดต่อมาทางเฮาก็ได้เนาะ
น้องใบเตยหรือว่าติดต่อมาหาทาง
ทีมงาน
ทีมงานหรือว่าสาวนวลหรือว่าบ่าวตาก็ได้เนาะแต่ละคน ซื้อเพชรน้องใบเตยได้เท่าไหร่ล่ะ
น้องใบเตยเซโน
อ๋อน้องใบเตยเซโนเนาะ หรือว่าถ้าแม่น้องใบเตยหรือว่า เห็นคลิปแล้วอยากติดต่อมาหาลูกเต้าก็ถือว่าติดต่อมาได้เนาะ
อยากให้มาอยู่นี่แต่ว่าชื่อแม่ก็ฮู้ติว่าชื่อหยังนี่ล่ะ บ่ฮู้อีก
บ่ฮู้บ่
อา แม้กระทั่งชื่อยังบ่ฮู้น้องใบเตย
อืม บ่ฮู้ฮอดชื่อพ่อแม่เนาะ
ถือว่าเจ้าบ่ได้ถามเด้อว่าชื่อแม่ในนี้แนวนั้นบ่อีหล่ะ
เราอยากบอกอยู่ค่ะเราบ่จื่อ เราว่ามื้ออื่นก็ได้เราเว้า
อืม
ไผน่ะ
ไอ้นิว
โอ้ ไอ้นิวน่ะสิบอกชื่อแม่อยู่
แต่เจ้าน่ะบ่จื้อเลย
ว้าอีหล่ะเจ้าก็แต่น้อย
อืม
บ่รู้ชื่อเพชรเลา
จนฮู้ บ่จะฮู้อันความหั้นนะชื่อแท้ๆนี่
บ่บ่ชื่อชื่อแท้ๆนี่ ที่เจ้าจำจำความได้เกิดมานี่
ชื่อ แต่รู้แต่ตุ่นหั้นแหละ แต่ตุ่น
โอ้ชื่อแม่ตุนอื
อืมตุน
มอืมๆ
แม่ตุนเนาะอื
อืมๆอยากให้แม่ตุนนี่ติดต่อมาเนาะถ้าว่าเห็นทางน้องใบเตยเนาะ
ม
อ่าคิดฮอดแล้วก็อยาก อยู่กับแม่ว่าซั่นซะ ถ้าเพิ่นมายุ่งบ่ยากเนาะ เอ้าติดต่อเพิ่นได้ก็อาจสิฮู้แล้วว่าเพิ่นมีครอบครัวทางนั้นบ่หรือว่า
แม่น
แนวใดก็คุยกันรู้เรื่องอยู่ดอก ยากแต่ว่าติดต่อกันบ่ได้นี่แหละเนาะ หาเดียวยังได้เอ้ยก็เดียวบางน้ำได้เดี๋ยวนี้ <laughs> น้องใบเตยเดียวบางอย่างก็เดียวบางน้ำได้เดี๋ยวนี้โอ้ยเพื่อนเพิ่นใกล้ทางเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ ความรู้สึกน้องก็คือว่าว่าแหละมันแบบว่าบ่คุ้นเคยกับแม่แต่น้อยจนว่าใหญ่เนาะ
ไปตั้งแต่อันแดงๆเนาะตั้งแต่ออกมาว่าซั่นเนาะแต่คลอด
แม่นแต่คลอดว่าซั่นซะอ่า แล้วก็จนฮอดสิบปลายปีเนาะ
สิบสามบ่เนาะสิบสามสิบสี่ปีมื้อนี้
สิบสี่
นี่สิบสามสิบสี่ปีจนลืมข้าวเลย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น
น้องเพิ่นก็จะเป็นสาวพี่น้องเอ้ย
จะโดนเนาะ
อืม ถือว่าจังใดก็เอาเอื้อยก็
สู้ๆเนาะ
พามันนาซอยเจ้าเนาะให้ทางแม่ติดต่อโทรหาคือว่าแหละโอ้ลมกันก็ยังดีคือว่าแหละถ้าว่า เพิ่นมาบ่ได้หรือว่าบ่มีเงินมีคำมาหาเจ้าก็ติดต่อโทรหากันก็ยังดี
อืมหรือว่าติดต่อหาทางบ่าวทาหรือว่าสาวนวล
เออ
หรือว่าสาวมุกก็ได้เนาะ เพราะว่า
แม่นแม่น
ทางเราเฮ็ด YouTube คือมี LINE หรือว่ามีเบอร์หยังแปะไว้ให้เนาะ
แม่น
มีครบ
Facebook ไอ ดี ไลน์
แม่น <laughs> ดีใจเนาะเมื่อได้ยินที่ว่าคำนี้เนาะ
เฮ้ ดีใจอยู่เราก็ได้พอได้เป็นรักว่าแม่น้อยละเนาะ
เพราะว่าเราว่าแม่เรายังมีชีวิตอยู่เนาะเนาะ
อืม อ่ะจังใดก็คือเว้าหั้นแหละเด้อข้าวน้ำก็หากินเด้ออีหล่ะเด้อไข่ก็มีมีก็มีแหละ
ต้มมีต้มหยัง ต้มมีใช่กับต้มมีใส่กับไข่อะเนาะ
อืม
ต่างนี่ด่าเจ้ากินข้าวนี่มีแฮงเด้ กับเราบ่กินข้าวนี่เฮ็ดให้ร่างกายเราน่ะเมื่อยอ่อนเพลียเด้
บ่แม่นว่าเราสิมักง่ายกินหยังก็ได้บ่ได้
อืม
สุขภาพเราหั้นแหละ จุไผเฮ็ดกิน
แล้วก็บ่ตาสิบอกว่าให้เจ้าน่ะหรือว่าเฮ็ดพวกเฮ็ดกินอย่างขยันเนาะ
อืม นั่นแหละข่อยถามว่ามื้อใดบ้างได้เอื้อยสิไปสอนเฮ็ดกินน่ะนี่มื้อนี้ก็ว่างอยู่แต่ว่าเราก็ไปนี่ไปหั้นแม่นบ่อืม
นี่ก็สิไปซื้อของเซอร์ไพรส์ไอ้นิว
อ๋อ
อืมเอ้าหยังเด้เนาะ
ไปซื้อของเซอร์ไพรส์ไอ้นิวบาด
รู้จักอยู่บ่เฮือนนั่นน่ะ
มีแต่โทรให้เรามาเอาซื่อๆ
อื
อืมสิชื่อหยังอีหล่ะน่ะ
ม
เค้กบ่
อื
อืมเด้อ
ม ผู้ได้ยินข่าวว่าไอ้นิววันเกิดมื้อนี้ก็อยากซื้อเค้กไปต้อนอ้ายเด้
เออ
อ้ายว่าบ่อยากให้เจ้าไปซื้อให้เก็บเงินไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำเราว่า
แต่อยาก
หือ
ซื้อให้ลาว
อยากซื้อให้เรา
อืม อืมแล้วแต่น้องจ้ะเนาะ
อื มเพิ่นมีน้ำใจว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เอาก็แล้วแต่เจ้าเด้ออีหละเด้อ
แต่ลาวก็ยังเอาขนมให้เราเราก็สิแบ่งเลา
อื
อืมเราเคยให้เจ้าเจ้าก็สิแบ่งเราโอ้ต่างคนต่างให้เออ
ม โดย
เอามีน้ำใจก็ดีใจนำซะ
คันเฮ็ดให้เลารู้ตอนเลาสิอันนั้น
อืม
อืม
บ่ได้
ก็เลยแบบอยากเซอร์ไพรส์เลาแน่
บ่ได้คิดหยังกับไอ้นิวหรอกว่า
ๆเออ <laughs>
อืมฮักเพลงกันคืออ้ายคือน้องหั้นแหละเราก็ได้เออ
บ่หยอกไงเนาะ บ่หยอกน้องใบเตย
เราแพงเลาอยู่แล้ว
อืมดีแล้วล่ะเอ้ยฮักเพลงกันคืออ้ายคือน้องนี่แหละ
เนาะใครก็สั่งกันเนาะคือเพิ่นว่าหั้นแห่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม น
ฮักแพงกัน
สิซื้อเอาปอนโตหกสิบ
อืม
อืมมันก็บ่แพงเนาะเค้กก็ได้ห้าสิบหกสิบอิงตามมันนั่นแหละ
แม่ เนาะ
อ่า เป็นรุ่นช็อกโกแลตก็ห้วยแสนปลายพู้นแล้ว
<laughs>
อยากแพงพวกอันนั้นเด้
ซื้อเอาบ่แพงดอก
อืมเค้กน้อยๆก็ได้ส่ำนี้
แม่น
เดี๋ยวเจ้าสิไปเว้าหยังน่ะให้เรานะเอาเค้กไปแล้วเว้าเป็นอยู่บ่
พอเนาะห้องห้องเป็ดอยู่บ่เพลง
อืม
<laughs>
Happy Birthday นะ
เราเป็น
<laughs> ห้องเป็น
ฮะ
เป็น
อืม
เห็นบ่
อืม
ห้องมึงอยู่ค่ะ
อืมไป
<laughs>
<laughs>
ห้องตอนไอ้นิวพู้นแหละอืม
เนาะ
มีแต่โทรหาเลา
อืมอืม
อืมโดย
แต่ไปหาเลาสิเชื่องแหล้วบ่ได้บ่เชื่องบ่ได้
เดี๋ยวสิไปเชื่องอยู่ไสไปเสื่องผูกเสือบ่
อืม <laughs>
เห็นคือเก่าเด้อเนาะมันใหญ่
เราก็เอาเสื้อแขนยาวไป
เอาพวกเอานี่บ่เอาจากนู้นเอาเชียงไม่ต้อง
เออ
เอาจากโกไม่วะ
โอ้ยเนาะเออ
เนาะ
เอาจังไดมื้อนี้ก็โอลมดินน้ำน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ยินข่าวคือว่าแหละบ่าวนิวเพิ่นได้ข่าวแม่เพิ่นได้เฮาก็ได้ถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ ดีใจเนาะ
อ่าดีใจนำเฮาก็ได้เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ทางแม่เฒ่าเพิ่นว่าติดต่อทางแม่น้องนี่บ่ได้ระยะ สามสี่ ปีแล้วเนาะอีหล่ะเนาะอ่าแล้วมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวก็เอ้าก็ถือว่า เป็นข่าวดีสำหรับน้องเพิ่น
แม่น
อืม
เอาจ้ะมันจังได๋สำนวนเอาบัดนี้
ไปกลับป้าได้เด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
อ่า
ถือว่ามาลิ้นมื้อนี้ก็โอ้ยหลายชั่วโมงเติบได้มาอยู่นำนี่เนาะ
เนาะ คำจะว่างจะหยังกระทางนี่ล่ะหยะแหะเดี๋ยวนี้
อืม อืมลุกถอนน้ำมานี่แล
ลูกถอดน้ำให้มัน้แปดมันหยังนำ
วเออ เออเฮ็ดน้ำพอมาง่วงนอน
แม่น
คนเดียว เด้อ เอาจังใดให้เจ้าพักผ่อนทั้งเอื้อยสิกลับปะได้ได้บัดนี้เด้อ
อืม
อ่ามีหยังก็แชตหากลางเว้นถ้ากลางคืนนี่แชตหายากได้เอื้อยก็ได้
นอนเลยเนาะ
<laughs> บ่แม่นว่านอนได้มันยากลูกยากเต้าหั้นเด้ล่ะเอ้ย
แต่ใกล้นะอีหล่ะ อืมกับแถวใกล้ๆนำนี่นะเฮ็ดหาเพิ่น
อ่า แม่นแม่น
มาว่า
อ่าจังใดก็ให้ระมัดระวังแหละกลางค่ำกลางคืนก็เด้อค่ำมาก็ให้อัดประตูเข้านอนเลยเด้อเออบ่ให้ออกมาจะเสะจะสะอ่า
อ่าโอเคซะเนาะบัดนี้ โดย
เอาจังใดกลับป้าอ่าสบายด
สบายดี
ี
สำบายดี
โดย